ที่รักทั้งหลาย ธรรมชาติของจิต เขาเป็นธาตุใสๆบริสุทธิ์ ถูกปกคลุมด้วยความโง่ ยึดความคิดปรุง เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ มโนภาพอารมณ์ก็อย่ายึดนะ จบ ที่รักทั้งหลาย จิตเป็นธาตุว่างเปล่า ใสบริสุทธิ์ เมื่อลมแห่งความคิดนึกอารมณ์ พัดผ่านเข้ามา ความใสบริสุทธิ์นี้ไม่โง่ยึด ปล่อยให้เขาพัดผ่านไป นี่คือแก่นพระพุทธศาสนา ที่รักทั้งหลาย เราคือธรรมธาตุว่างเปล่า ใสบริสุทธิ์ แค่ไม่โง่ยึดความ